แพนเค้กควงพี่หมีร่วมกิจกรรมปิดไฟ1 ชั่วโมงเพื่อลดโลกร้อน เบื้องหลังกองละครซีรีส์เจ้าเวหาตอนฝั่งน้ำจรดฝั่งฟ้า แฟนคลับสุดฟิน meeting ฉลอง 10 ปีซุปเปอร์จูเนียร์และข่าวอื่นๆในบันเทิงพลาซ่า ดาราพาแซ่บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการบันเทิงพลาซ่าช่วงเย็นแบบนี้ครับอยู่กับพวกเราทั้งสองคนครับผมกีทัศชัยชนะอัศการครับ
บันเทิงพลาซ่า และแอนณัฐชานันเจริญสมบัติค่ะ
แน่นอนครับผ่านทางช่อง True for You นะครับดิจิตอลฟรีทีวีช่อง 24 กีฬาสดบันเทิงดีครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้เช่นเดียวกันครับดูรายการของเรานะครับบอกได้เลยว่าห้ามกระพริบตารวมไปถึงห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนครับเพราะว่าวันนี้นะครับเรามีบัตรชมภาพยนตร์ครับมาแจกคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับในแคมเป่ญครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ นี
True for You Movie Preview ครับดูหนังเด็ดดูหนังดีดูหนังฟรีไปกับ True for You ของเราครับซึ่งวันนี้ครับ
ค่ะ
เราจะแจกบัตรภาพยนตร์เรื่อง Batman v Superman Dawn of Justice ครับบอกได้เลยว่าเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่
โห นี่รอดูเลยนะอยากเป็นผู้โชคดีหนึ่งในนี้นะที่ได้รับรางวัลไปเพราะฉะนั้นต้องติดตามให้ดีตลอดรายการของเราพี่กี
ถูกต้องครับห้ามกระพริบตานะครับวันนี้เราแจกบัตรแน่นอน
เพราะว่ารายการเราแจกจริงๆ ถูกต้องค่ะแต่ก่อนที่จะไปแจกบัตรเนี่ยนะคะมีกิจกรรมแล้วก็มีข่าวดีๆมาฝากกันถ้าพูดถึงเรื่องราวดีๆพี่กี
ครับผม ครับ
ห้ามพลาดคนนี้เลยคุณแพนเค้กเขมนิจนะคะเรียกว่ามีกิจกรรมดีๆเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นที่ไหนจะต้องพบกับสาวคนนี้อย่างแน่นอน
ครับผม
ล่าสุดค่ะควงคู่สารวัตรหมีนะคะไปร่วมกิจกรรมปั่นไปปิดค่ะในงาน 60 plus Earth Hour 2016 ปิดไฟ1ชั่วโมงเพื่อลดโลกร้อนเขาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะได้ไปรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมกันปิดไฟ1 ชั่วโมงเหมือนเป็นการ
ครับ
ช่วยโลกนะเพราะว่าจริงๆถ้าปิดพร้อมกันทั่วประเทศหรือทั่วโลกเนี่ยจะได้ลดไปได้เยอะเลยพี่กี
ครับ ถูกต้องเพียงแค่60วินาที
ถูกต้อง
ก็สามารถช่วยลดภาวะโลกร้อนได้
ถูกต้องค่ะที่สำคัญนะคะทั้งคู่ยังมีเคล็ดลับดีๆมาบอกกันด้วยว่าปิดไฟอย่างไรหรือว่าทำอย่างไรให้ลดโลกร้อนกันนะคะไปติดตามชมกับข่าวนี้กันเลยค่ะ
ครับผม
เป็นนักแสดงที่มีคิวงานแน่นเอียดตลอดทั้งปีจริงๆค่ะสำหรับนางเอกสาวเรื่องราวดีๆแพนเค้กเขมนิจเพราะนอกจากจะต้องเตรียมตัวลุยถ่ายละครซีรีส์เจ้าเวหาตอนพิชิตแดนใจที่แสดงประกบคู่กับพระเอกสุดฮอตเอนดรูว์แกรกสันแล้วแต่ถ้ามีกิจกรรมดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมสาวแพนก็ไม่เคยพลาดค่ะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ล่าสุดควงแขนหวานใจสุด love อย่างสารวัตรหมีและหนุ่มแม็กอภิสรหรือว่าแม็ก AF12 มาร่วมงานปั่นไปปิดในกิจกรรมปิดไฟ1ชั่วโมงเพื่อลดโลกร้อน 60 plus Earth Hour 2016 ซึ่งถือเป็นกิจกรรมเพื่อลดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของทั่วโลกงานนี้สาวแพนเค้กก็ยังถือโอกาสแนะนำวิธีคืนสมดุลให้แก่ธรรมชาติด้วยตัวเราเองอีกด้วยค่ะ
วันนี้ชวนกันมาร่วมกิจกรรมดีๆของกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็วันนี้เราในนามของ True ด้วย
ครับ
มาร่วมกันปั่นจักรยานครับก็จริงๆมันมีหลายวิธีที่เราสามารถที่จะช่วยกันลดปัญหาโลกร้อนได้ เช่นเริ่มต้นจากในบ้านของเราเนี่ยบางทีเปิดไฟทิ้งไว้ เปิดพัดลมทิ้งไว้ใช่ไหมคะเกินความจำเป็นบางทีก็ถ้าไม่มีคนอยู่บ้านเนี่ยเราก็ปิดไว้ก็ได้ หรือว่าเป็นการปลูกป่าทดแทนก็ได้นะคะ เพราะว่าคืนความสมดุลให้กับธรรมชาติด้วยเช่นกัน เริ่มต้นจากตัวเราก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆ แผ่ขยายไปโลกของเราก็จะได้ยังคงความสวยงามเหมือนเดิม
สุดยอดจริงๆเรียกว่าเป็นนางเอกทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังจริงๆนะคะ
ถูกต้องครับ
ก็ฝากติดตามผลงานของพี่แพนเค้กกันด้วยนะ กับละครน้ำดีนะคะ เจ้าเวหาตอนพิชิตแดนใจ อีกไม่นานก็ได้ติดตามกันเหมือนกัน
โอ้โหพูดถึงซีรีส์ฟอร์มยักษ์ของช่อง True for You เรื่องนี้ครับซีรีส์เจ้าเวหาของเรานะครับ
ค่ะ
หลายๆคนได้ดูไปแล้วนะครับ กับตอนแรกนะครับ ฝั่งน้ำจรดฝั่งฟ้าครับ
ค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ครับผม
เราได้ชมกันตอนแรกไปแล้วครับ วันนี้ครับต่อเนื่องกันเลยนะครับ 20 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ กับตอนที่ 2 ครับ ฝั่งน้ำจรดฝั่งฟ้าครับวันนี้ครับเรามีบทสัมภาษณ์ครับของผู้จัดมากฝีมืออย่างคุณนัทมีเรียครับ
ค่ะ
รวมไปถึงสามีของผู้จัด และเป็นพระเอกของตอนนี้ด้วยนะครับ
นี่
อย่างคุณอ้ำอธิชาติชุมนานนท์ครับ เพราะว่าการถ่ายทำในวันนี้ครับ
ค่ะ
เขาต้องไปถ่ายกันใต้น้ำครับ เรียกว่าเป็นมนุษย์กบ
โอ้
รวมไปถึงเขาต้องไปต่อสู้กับเจ้าตัวเงินตัวทองด้วย
โหอยากดูเลยอะ
รวมไปถึงเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่ระเบิดกระท่อมต่างๆ เขาสร้างสรรค์ได้ยังไงยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน ไปติดตามชมภาพเบื้องหลังไปพร้อมๆกันเลยครับ
ซีรีส์ฟอร์มยักษ์เจ้าเวหาตอนฝั่งน้ำจรดฝั่งฟ้าที่เพิ่งออกอากาศไปได้แค่ตอนเดียว แต่ต้องบอกว่ากระแสตอบรับจากแฟนๆละครทั่วประเทศดีเกินคาด วันนี้จะเป็นฉากที่พระเอกหนุ่มกล้ามแน่นอ้ำอธิชาติ ในบทบาทนาวาโทนาวิน ผู้บังคับหน่วยซิลนำกองกำลังเข้าทลายองค์กรค้ายาเสพติดข้ามชาติ ซึ่งงานนี้เจ้าตัวก็ทุ่มเทเต็มที่ฐานะดำพลางตัวโผล่ขึ้นจากน้ำท่ามกลางอากาศร้อนอบอ้าว แต่ทีเด็ดสุดคงต้องยกให้ฉากต่อสู้ใต้น้ำนี่แหละจ้า เพราะหนุ่มอ้ำและสาวนัทบอกว่าศัตรูตัวเนี้ยน่ากลัวสุดๆ ไม่รู้ว่าจะโผล่มาตอนไหนเมื่อไหร่ มีตัวอะไรที่จะทำให้หนุ่มอ้ำกลัวด้วยล่ะคะ
ต้องต่อสู้กับตัวตะกรวดที่อยู่ใต้น้ำด้วยครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะโผล่ขึ้นมาพร้อมเราเมื่อไหร่ เพราะว่าก่อนที่จะลงเนี่ยเขาบอกว่ามี
ม
ว่ายน้ำเล่นกันสวนสนามกันเพลินเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
ี ใช่นัดยังมีถ่ายเก็บไว้เลยค่ะตอนนัดมาแรกๆนะก็จะถ่ายเก็บไว้ว่าเขาก็ว่ายน้ำลอยไปลอยมาอยู่
เขาก็ดีใจมีเพื่อนมาลงโผล่ขึ้นด้วยดีหรือเปล่าแล้วก็ยังสงสัยอยู่ครับ
นอกจากความน่ากลัวของเพื่อนรักสัตว์โลกแล้วซีรีส์เจ้าเวหาก็เต็มไปด้วยทั้งเอฟเฟกต์ระเบิดเวอร์วังอลังการ มีเท่าไหร่ผู้จัดของเราใส่หมด ซึ่งพระเอกของเราก็ออกปากว่าอยากจะเล่นเองเต็มที่แต่งานนี้สาวนัทออกอาการเป็นห่วง แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะห่วงสามีหรือว่าห่วงละครจะถ่ายทำต่อไม่ได้กันแน่
ไม่ได้ค่ะเผื่อมีการพลาดพลั้งเพราะว่าแบบมันก็ต้องถ่ายต่ออีก
คือเขาบอกว่ามันเป็นฉากต้นๆเรื่องเอง
อืม
ถ้าจะโดดให้ไปโดดท้ายๆ
ใช่ค่ะจะ
เป็นอะไรไปจะได้ไม่เอฟเฟกต์ต่อฉากที่เหลืออะไรประมาณนี้ครับ
ใช่เป็นไงคะ
คือเริ่มเป็นแนวซาดิสแล้วครับชอบระเบิดภูเขาเผากระท่อมฉากทำลายล้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อย่าลืมติดตามความเวอร์วังอลังการของเอฟเฟกต์และระเบิดแบบจัดหนักจัดเต็มได้ในซีรีส์เจ้าเวหาตอนฝั่งน้ำจรดฝั่งฟ้า คืนนี้เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
สมจริงมากพี่กี
เรียกว่าทุ่มสุดตัวทุ่มสุดใจจริงๆนะครับกับการสร้างสรรค์ผลงานดีๆเพื่อคุณผู้ชมทางช่อง
ใช่ค่ะ
True4U ของเรานะครับกับเจ้าเวหาฝั่งน้ำจรดฝั่งฟ้าครับ
คืนนี้
ย้ำกันอีกครั้งว่า
ติดตามกันให้ดี
ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ 20 นาฬิกาเป็นต้นไปครับทางช่อง True4U ของเรานะครับรวมถึงสามารถดูย้อนหลังตอนแรกได้ที่แอปพลิเคชัน True4U ได้เลยครับ
ถูกต้องค่ะฝากกันด้วยแล้วกันนะคะไปต่อกันที่เรื่องราวของเกาหลีกันบ้างดีกว่า
ครับผม
ถ้าพูดถึงเกาหลีเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักวงซูเปอร์จูเนียร์พี่กีเพราะว่าเขาเนี่ยมีโอกาสมาเยือนเมืองไทยเนี่ย10
โอ้โหแน่นอนครับ
ปีแล้วนะ
ครับ
เรียกว่างานนี้ค่ะคุณผู้ชมที่เป็นแฟนคลับเนี่ยนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะเพราะว่าเรามีภาพบรรยากาศ fan meeting Super Junior Special Event Super Camp in Bangkok มาฝากกันนะคะเรียกว่างานนี้หนุ่มๆเนี่ยขนความน่ารักแล้วก็ความประทับใจมามอบให้กับแฟนๆชาวไทยมากมายทีเดียวค่ะภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ถือเป็นการฉลองครบรอบ 10 ปีกับการมาเยือนเมืองไทยอีกครั้งสำหรับวงบอยแบนด์ชื่อดังระดับโลกซูเปอร์จูเนียร์งานนี้ SM True เอาใจแฟนๆนำหัวหน้าวงอย่างอีทึกฮีชอน คังอิน เยซอง เลียวอุก และคยูฮยอน มาจัด meeting ครั้งแรกใน Super Junior Special Event Super Camp in Bangkok พร้อมแสงสีเสียงอย่างตระการตา เรียกได้ว่าทำเอาเหล่าเอลฟ์ฟินกันสุดๆ เพราะทั้ง 6 หนุ่มขนความสามารถทั้งร้องทั้งเต้นพกพาความน่ารักขี้เล่นตามสไตล์ซูเปอร์จูเนียร์มามอบความสุขให้กับแฟนๆ โดยเปิดตัวมาด้วยเพลง Magic และเพลงความหมายดีๆ ที่สื่อถึงความรักและมิตรภาพอันยาวนานอย่าง Alright งาน fan meeting ครั้งนี้ 6 หนุ่ม SJ ได้รับเสียงกรี๊ดสนั่นฮอจากแฟนคลับกว่า 5,000 คน ที่มาให้กำลังใจพวกเขาตลอดเวลา ส่วนเหล่าเอลฟ์ต่างก็ได้รับความสุขกันไปทั่วหน้าเลยละค่ะ
กรี๊ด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 สุดยอดจริงๆนะเขาน่ารักจริงๆนะคะแล้วก็10
โอ้โหครับผม
ปีแล้วที่ได้มาผูกพันกับคนไทยของเรานะคะหวังว่าเร็วๆนี้จะมีคอนเสิร์ตมาเยือนเมืองไทยอีกเหมือนกันนะคะ
ครับ ก็เรียกว่าหนุ่ม SJ นะครับเป็นขวัญใจของชาวไทยจริงๆครับแล้วก็ตามให้กำลังใจพวกเขาได้นะครับเร็วๆนี้ก็คงจะมาเมืองไทยอีกแน่นอนครับแต่ว่าตอนนี้ครับมาที่ขาร็อกกันบ้างกับศิลปินหนุ่มวงร็อกครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
Sweet Mullet ครับล่าสุดนะครับก็ปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมานะครับกับเพลงที่มีชื่อว่านิทานหลอกเด็กครับน้องแอนซึ่งเพลงนี้ครับก็บอกว่าปล่อยมาเพียงไม่กี่สัปดาห์ครับก็มียอดวิวครับมากกว่า2ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่ากระแสตอบรับเนี่ยดีเกินคาดแต่ว่า5หนุ่มจะภูมิใจขนาดไหนไปฟังจากปากทั้ง5หนุ่มพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ โอ้โห ค่ะ
ได้ฤกษ์ปล่อยซิงเกิลใหม่มาเอาใจแฟนเพลงสายว้ากอีกครั้งค่ะสำหรับห้าหนุ่ม Sweet Mullet หลังจากที่ห่างหายจากการทำซิงเกิลใหม่ไปนาน 2 ปี กลับมาครั้งนี้หนุ่มเต๋านักร้องนำก็ของงัดเรื่องราวชีวิตจริงของตัวเอง มาถ่ายทอดเป็นบทเพลงในแบบ Sweet Mullet กับเพลงนิทานหลอกเด็ก ซึ่งเป็นร็อกแบบหนักๆแต่เพิ่มเติมความแปลกใหม่ โดยนำเนื้อร้องภาษาอังกฤษเข้ามาผสมผสานได้อย่างลงตัว ซึ่งหลังจากปล่อยเพลงรวมไปถึงมิวสิกวิดีโอไปไม่ถึงสัปดาห์ก็มียอดวิวใน YouTube สูงกว่า 1 ล้านวิวเลยทีเดียวทำเอาห้าหนุ่ม Sweet Mullet ยิ้มแก้มปริจนเอ่ยปากว่าหายเหนื่อยกันเลยค่ะ
MV ออกมาปุ๊บทุกคนได้ฟังเพลงมีแต่ feedback ดีๆกลับมาก็ดีใจหายเหนื่อยครับก็ถ้าพูดถึงเพลงนิทานหลอกเด็กนะครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของ Sweet Mullet ก็ เนื้อเพลงน่ามาจากชีวิตจริงของผมเองเพลงนี้มันเหมือนเอาสองอัลบั้มแรกมารวมกัน จนได้เพลงนี้แล้วก็เราได้ใส่ของใหม่ๆลงไปด้วย กับซิงเกิลนี้ก็พวกเราก็ทำกันเต็มที่ตั้งใจทำกันมากแล้วก็อยากจะ ให้แฟนเพลงของ Sweet Mullet ชอบกันทุกคนนะครับ
สุดยอดวงร็อกแห่งเมืองไทยนะคะใครที่ยังไม่ได้ชม
ครับผม
MV นี้ก็ไปติดตามกันได้นะคะกับนิทานหลอกเด็กนั่นเองค่ะพี่กีถึงช่วงเวลาที่คุณผู้ชมรอคอย
ครับ โอ้โหแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก่อนเลยครับ
ถูกต้องค่ะกับกิจกรรมดีๆนะคะที่เราจะแจกบัตรไปชมภาพยนตร์กับกิจกรรมนี้เลยค่ะ
True for You Movie Preview ดูหนังเด็ดดูหนังดีดูหนังฟรีกับช่อง True for You ของเรานะครับภาพยนตร์รอบพิเศษครับน้องแอน
ใช่ค่ะกับเรื่อง Batman v Superman Dawn of Justice ค่ะซึ่งจะเกิดขึ้นในวันพุธที่ 23 มีนาคมเวลา 2 ทุ่มนะคะที่เอสพลานาดรัชดาที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
เราแจกกันถึง 5 รางวัลด้วยกันรางวัลละ 2 ใบ
โอเคครับกฎกติกาก็คือครับผู้ชมครับตอบคำถามนะครับผ่าน Instagram ของเราบันเทิงพลาซ่า _true for you นะครับคำถามมีอยู่ว่าครับนักแสดงนำที่รับบทเป็นแบทแมนและซูเปอร์แมนนั้นคือดาราคนใดนะครับ
คุณผู้ชมทางบ้านอาจจะฟังแล้วไม่ค่อยได้ยินพี่กีย้ำคำถามอีกสักนิดหนึ่งสิคะ
ครับ มันง่ายมากๆเลยครับนักแสดงนำนะครับที่รับบทเป็นแบทแมนและซูเปอร์แมนนะครับในภาพยนตร์ Batman v Superman Dawn of Justice นั้นคือใครนะครับพิมพ์คำตอบของผู้ชมครับมาได้ที่
ค่ะ
Instagram ของเราครับบันเทิงพลาซ่า
ค่ะ
_true for you นะครับย้ำนะครับว่า 5 รางวัลที่ถูกต้องที่สุดนะครับรับไปเลยนะครับบัตรชมภาพยนตร์กับ True for You Movie Preview ในวันที่ 23 มีนาคมนี้นะครับส่งมาได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ครับเวลาของรายการของเราหมดลงแล้วครับอย่าลืมนะครับ 20 นาฬิกาเจอกันกับซีรีส์ฟอร์มยักษ์เจ้าเวหาครับวันนี้กีและแอนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ